สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเดิมครับสำหรับช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ไม่ได้ทำคลิปนะ เนื่องจากติดภารกิจนะครับ สำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมนะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นอีกหนึ่งตัวก็แล้วกันที่มีพี่ๆ FC เนี่ยได้ขอเข้ามาทางหลังไมค์นะครับ นั่นก็คือ EGCO หรือบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันก่อนเลยนะสำหรับ EGCO นะครับ EGCO เนี่ยเข้าตลาดมานะช่วงประมาณปี 95 นะครับ เมื่อเข้าตลาดมาช่วงแรกเนี่ยราคาเนี่ย มีขึ้นก่อนนะครับ จากนั้นมีการย่อตัวลงมานะสำหรับ หลังจากปี 2000 เนี่ยราคาเนี่ยก็มีการกลับตัวนะครับเป็นขาขึ้นในรอบใหญ่เลย แล้วก็ราคาเนี่ยเคยขึ้นไปแตะจุดที่เป็นไฮที่สูงที่สุดนะอยู่ที่ประมาณ 396 บาทนะครับ ช่วงประมาณเดือนตุลาคมของปี 2019 จากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมานะครับณโซนปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าณโซนปัจจุบันที่ราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมา ราคาลงมานะครับประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ จากไฮที่สูงที่สุดนะครับ ลงมาจนถึงจุดที่เป็นโลที่ต่ำที่สุดณโซนปัจจุบันเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 78% นะก็ต้องถือว่าราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สำหรับราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ138 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา138 บาทเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับของแนวรับแนวต้าน ผมคงจะตี Fibo นะครับใน Time Frame Month นี่เลยนะแล้วก็จะใช้ Fibo นะครับแบบ Retracement ซึ่งจะลากเป็นขาลงนะครับโดยผมจะใช้ high ของแท่งนี้เลยนะที่ราคา396 บาท ซึ่งเป็น high ที่สูงที่สุดของเขานะครับแล้วก็จะใช้ low ของแท่งนี้นะครับที่ราคา306 บาท ซึ่งเป็น low ก่อนหน้าครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าช่วงที่ราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมานะราคามาตามกรอบเส้นนัยยะไหมนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยเมื่อเจอเส้นนัยยะสำคัญเขามีอาการยังไงนะช่วงที่ราคาเนี่ยหลุดแถวๆเส้นนัยยะตรง306 บาทช่วงแรกเนี่ยก็ใจหายนะครับเนื่องจากราคาเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะจากนั้นเนี่ยราคาเนี่ยก็กลับขึ้นไปนะครับแถวๆระหว่างเส้นนัยยะลบ 38.2 นะครับกับเส้นนัยยะลบ 61.8 แล้วก็แกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้พักหนึ่งนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อแถวๆเส้นนัยยะลบ 61.8 ไม่อยู่ก็หลุดลงมาแถวๆเส้นนัยยะ ลบ100นะครับแล้วก็ลงมาที่เส้นนัยยะลบ 138.2 แล้วก็เส้นนัยยะลบ 161.8 ตามลำดับ สังเกตว่าในกรอบนี้เนี่ยระหว่างเส้นนัยยะลบ 138.2 กับเส้นนัยยะลบ 161.8 ทั้งขึ้นนะครับแล้วก็ลงในกรอบนี้มีโอกาส 90% นะ ราคาเนี่ยหลุดลงมาที่เส้นระยะลบ 164.8 จากนั้นขึ้นไป test นะครับไป test แล้วไม่ผ่านทีนี้ก็ มีการย่อตัวลงมาแล้วก็เหมือนพยายามจะกลับขึ้นไป test อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่แล้วเนี่ยเอาไม่อยู่ก็ หลุดลงมาที่เส้นระยะลบ 160.8 แล้วก็เส้นระยะลบ200นะครับที่ด้านล่างนี่เลย ซึ่งในกรอบนี้เนี่ยผมมองว่าสายฟีโบก็น่าจะ ได้ไปนะประมาณ2รอบนะครับ เกือบ2รอบอะตรงนี้นะ จากนั้นนะครับเมื่อเส้นระยะลบ200เนี่ย แถวๆราคา125บาทเนี่ยเมื่อราคาลงมาชนเสร็จเหมือนจะมีอาการนะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อย่ำอยู่พักหนึ่งแล้วนะเอาไม่อยู่ก็หลุดลงมาก่อนนะแล้วก็พยายามกลับไป test ครั้งแรกไป test แล้วนะโซนตรงนี้เนี่ยไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านทีนี้หลุดมาแถวๆเส้นระยะ ลบ 238.2 พอมาชนเสร็จแล้วเนี่ยก็มีอาการนะครับก็คือณโซนปัจจุบันเนี่ยกลับขึ้นไป test แถวๆเส้นระยะลบ200นะครับแล้วก็เหมือนจะ ชนะ ตรงเส้นระยะลบ200ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าราคา138บาทนะโซนปัจจุบันเนี่ย ราคานี้นะครับ ถูกแพงยังไงน่าสนใจไหมนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ งบการเงินแล้วก็เรื่องของข้อมูลหลักทรัพย์กันนะครับ มาดูในส่วนของข้อมูลหลักทรัพย์ครับ EGCO หรือบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนนะครับลักษณะธุรกิจของเขาเนี่ยก็ประกอบธุรกิจนะครับด้านการลงทุนโดยการถือหุ้นในบริษัทต่างๆนะครับที่ประกอบธุรกิจนะครับหนึ่งเลยเนี่ยก็ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าทั้งในฐานะรายใหญ่นะครับและรายเล็ก 2ครับธุรกิจการให้บริการด้านเทคนิคการจัดการแก่โรงไฟฟ้า และโรงไฟฟ้าอุตสาหกรรมต่างๆทั้งในและต่างประเทศนะเดี๋ยวเรามาดูหัวใจหลักกันนะครับเรื่องของงบการเงิน มาดูในส่วนของงบการเงินครับเป็นงบไตรมาส 2 ของปี 68 สินทรัพย์รวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 235,000 ล้านนะครับหนี้สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 130,000 ล้านถ้าดูจากหนี้สินเนี่ยแน่นอนว่าเกินครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเกินไปไม่เยอะนะสำหรับหนี้สินตรงนี้เนี่ยเกินครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ไปไม่เยอะโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ายังพอรับได้นะครับสำหรับหนี้สิน ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 104,000 ล้านนะครับ รายได้รวมครับไตรมาส 2 ของปี 68 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 ล้านถ้าดูจากรายได้รวมเนี่ยปี 65 นะครับ ดูโดดเด่นที่สุดนะครับสำหรับรายได้รวมจากนั้นเนี่ยปี 66 แล้วก็ปี 67 เนี่ยรายได้รวมของเขานะครับลดลงนะ ในส่วนของกำไรสุทธิครับไตรมาส 2 ของปี 68 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,700 ล้านนะครับถ้าดูจากกำไรสุทธิเนี่ยมีปี 66 นะครับที่กำไรสุทธิของเขาติดลบนะ จากนั้นเนี่ยปี 67 นะครับกำไรสุทธิของเขาเนี่ยกลับมาเป็นบวกได้นะครับตรงนี้ สำหรับมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 72,000 ล้าน เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ประมาณ 104,000 ล้าน ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ย เราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของนะ โดยมูลค่าของเขาประมาณ 104,000 ล้านนะ แต่เราจ่ายซื้อตอนนี้ก็ 72,000 ล้าน ผมมองว่าณราคาปัจจุบันเนี่ยเป็นราคาที่อยู่ในโซนถูกนะครับ เป็นหุ้นที่ต่ำบุ๊กนะครับ แล้วก็มูลค่าหุ้นทางบัญชีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 199 บาทนะครับ 199 บาทหรือ 200 อยู่โซนไหนนะ ก็น่าจะอยู่ประมาณแถวๆโซนนี้นะครับ ระหว่างเส้นระยะ ลบ100นะ กับเส้นระยะ ลบ 138.2 นะครับ สำหรับอัตราส่วนเงินปันผลหรือเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ย ผมมองว่าค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเกิน 3% ขึ้นไปอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิทธิประโยชน์กันนะครับ สำหรับสิทธิประโยชน์นะครับ การจ่ายปันผลของเขาเนี่ยก็จะจ่ายปีละ 2 ครั้งนะครับ และโดยส่วนใหญ่เนี่ย เงินปันผลของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ มาจากกำไรสุทธินะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ ถ้า เงินปันผลส่วนใหญ่เนี่ยมาจากกำไรสุทธิ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ สำหรับข้อมูลผู้ถือหุ้นครับ เรื่องของเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือเปอร์เซ็นต์ free float เนี่ย ถ้าดูจากหน้าเว็บนะครับ อยู่ที่ประมาณ 40% นะ สำหรับรายใหญ่ครับ ถือในนามการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 25% เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจาก fact sheet กันนิดนึงนะครับ มาดูในส่วนของข้อมูลจาก fact sheet นะครับ เรื่องของงบกระแสเงินสดครับ ในส่วนของเงินสดสุทธิจากกิจกรรมการลงทุนเนี่ย ก็จะเห็นว่าปี 66 นะครับ แล้วก็ปี 67 นะ มีการลงทุนนะครับสำหรับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.2 เท่านะครับ ก็แน่นอนว่าสำหรับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยเกิน 1 เท่ามาเล็กน้อยนะครับ จากกราฟนะครับ แล้วก็เรื่องของงบการเงินนะ ผมมองว่านะราคาปัจจุบันเนี่ยที่ 138 บาท เป็นราคาที่อยู่ในโซนถูกนะครับ เนื่องจากจุดที่ 1 เลยเนี่ยก็เรื่องของมูลค่าหลักทรัพย์นะครับ ตามราคาตลาดหรือ Market Cap อยู่ที่ประมาณ 72,000 ล้านนะ เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยที่ 104,000 ล้าน ผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่าเจ้าของแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ 1 นะ จุดที่ 2 ก็เรื่องของมูลค่าหุ้นทางบัญชีครับ อยู่ที่ประมาณ 199 บาท เราซื้อตอนนี้ก็ 138 บาท ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเราซื้อได้ถูกกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ 2 ครับ ในความคิดส่วนตัวนะครับสำหรับสายสะสมอย่างผมก็ต้องถือว่าราคาณปัจจุบันเนี่ย น่าสนใจนะครับยังน่าสนใจนะสำหรับสายสะสมนะครับ สำหรับทั้งสายสะสมนะครับแล้วก็สายเทคนิคณราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่138บาทซึ่งอยู่ ระหว่างเส้นระยะ ลบ 160.8 นะครับกับเส้นระยะลบ200นะครับที่ราคา125 บาทซึ่งผมมองว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่กึ่งกลางนะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยทั้งสายสะสมนะแล้วก็สายเทคนิค จุดแนวรับนะครับที่น่าสนใจเนี่ยก็คงจะไม่พ้นแถวๆเส้นระยะลบ200นะครับที่ราคา125 บาทนะโซนตรงนี้นะ ผมมองว่าอาจจะมารอแถวๆนี้ก็ได้นะครับ จากเส้นระยะลบ200เนี่ยกับเส้นระยะ ลบ 161.8 นะครับ ทั้งขึ้นและลงเนี่ยในกรอบนี้นะครับมันมีโอกาส 50% นะครับ ซึ่งผมมองว่าอาจจะรอ ให้เขาย่อมานิดนึงนะอาจจะมารอรับแถวๆโซนตรงนี้ก็ได้นะครับที่เส้นระยะลบ200นะ และถ้าเกิดว่าสามารถย่ำได้นะแถวๆเส้นระยะลบ200เนี่ยก็ มีโอกาสนะที่ราคาจะกลับไปแถวๆเส้นระยะลบ 160.8 นะครับ ที่ราคา159บาท50สตางค์ตรงนี้นะครับเป็นต้านแรกนะครับและถ้าเกิดว่าสามารถย่ำได้เนี่ยก็ มีโอกาสนะที่จะกลับไปแตะแถวๆเส้นระยะลบ 138.2 อีกครั้งที่ราคา181บาทตรงนี้เป็นต้านถัดไปเพราะว่า ในกรอบนี้เนี่ยทั้งขึ้นนะครับและลงเนี่ยมันมีโอกาส 90% นะครับณตอนนี้นะผมมองว่า อาจจะมารอนะครับให้เขา ย่อลงมาแถวๆเส้นระยะลบ200ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับทั้งสายสะสมแล้วก็สายเทคนิคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ EGCO หรือบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีหุ้นตัวไหนนะครับอยากให้ผมทำเป็นการบ้านก็แน่นอนนะครับ ลองส่งเข้ามาทางคอมเมนต์ได้นะทั้งหุ้นขนาดเล็กขนาดใหญ่เดี๋ยวผมก็จะไปหาข้อมูลนะครับแล้วก็จะนำกลับมาทำเป็นการบ้านให้นะในส่วนของการวิเคราะห์นะครับถ้าหากไม่ถูกใจพี่ๆท่านไหนก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของช่องครับเช่นเดิมนะยังไงผมก็ต้องขอฝากช่องด้วยนะครับหากชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปให้ผมด้วยนะครับยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ